ทั้งหมดวนนี้
กดตัวกล้องนี้ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับ
ครับยอดเยี่ยมมากๆครับยอดเยี่ยมมากๆเลย อาเฮพร้อมกันดังๆเฮ <laughs>
นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ราชบุรีแล้วจะมา
ตาเป้ก็มาด้วยนะครับเป็นผู้สื่อข่าว
ต้อนรับนายกยังไงบ้าง ยังไงฮะเต็มร้อยยังไงวันนี้มากันยังไงอ่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆครับ ลุงตู่อยู่ไปยาวๆราตรีรุ่งปรูนะครับตอนนี้นะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับทุกคน ก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ชาวราชบุรียินดีต้อนรับนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขอเข้า ครับชาวราชบุรียินดีต้อนรับครับยอดเยี่ยมมากๆเลย นายกสู้สู้นายกสู้ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับโอเค เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับไม่มีแต่ความรักความผูกพันต่อกันครับทุกคนชาวราชบุรียินดีต้อนรับนายกลุงตู่นะครับ อ่าสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวนะครับก็มาด้วยนะขออนุญาตขออนุญาต นะครับ โอเคครับได้ ตามแป้ข่าวติดราชบุรีก็มาด้วยครับซื่อสัตย์จริงใจไร้โกงนะครับนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อันนี้มาในชุดสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ อันนี้มาในชุดนะครับ ไทยทรงดำ ตัวหยุดต่อครับอายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ มาให้กำลังแรงใจนะครับ ทุกคน เข้าไปดูได้ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะ เพจเฟซบุ๊กท้องถิ่นไทย นะครับตอนนี้ทุกคนก็ มาคอยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับ อันนี้คือผู้สื่อข่าวครับตาเป้ผู้สื่อข่าวราชบุรีนะครับที่มีผู้ติดตามนะเป็นแสนแสนทีเดียวนะครับ นะครับตอนนี้ ท่านทุกคนก็สู้ๆนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันสู้ๆนะครับตอนนี้ อ่าร่วมด้วยช่วยกัน อืม ครับอันนี้คือทุกคนจะมาคอยให้กำลังแรงใจครับ กำลังแรงใจ ครับมา สีเหลืองแล้วก็ดอกไม้นะครับ มาชุดไทยนะครับตอนนี้ ทุกคนมาคอยต้อนรับนะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ที่เป็นแต่ความรักความผูกพันต่อกันนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ธนาคารนะออมสินทุกคนก็จะมาคอยต้อนรับนะครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศดีครับ เป็นบรรยากาศที่นะครับอบอุ่นที่มีแต่ความรักความผูกพันต่อกันนะครับตอนนี้ ทุกคนก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ครับ นี่กำลังใจเนาะ ครับอันนี้มีป้ายนะครับสนับสนุนลุงตู่ลุงตู่ครับ ป้ายที่สวยงามมากๆอ๋อ
รักลุงตู่ค่ะ ลุงตู่สู้ๆค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับมากดไลค์หน่อยสุดยอดเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ โอเค
เอ็น ซี ซี
ครับบริเวณตรงนี้บริเวณนะครับสนามหญ้านะครับ ก็จะมีผู้คนครับได้หลั่งไหลกันเข้ามาเทมานะครับเพื่อที่จะมาต้อนรับมาต้อนรับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองมาพิธีเปิดในวันนี้นะครับ แล้วก็มีนายกนะครับนายก สวัสดีครับ มีท่านนายกสองมาด้วยนะครับสวัสดีครับมาคอยต้อนรับสวัสดีครับท่านนายกวันชัยสวัสดีครับ มาคอยต้อนรับด้วยนะครับท่านก็ เป็นนะครับเป็นนายกหนุ่มนะครับรูปหล่อผู้มีบริหารอ่าบริหารงานกว้างไกลนะครับใส่ใจประชาชนนะครับ ไปงานที่ไหนเจอกันทุกงานนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านโอเคช่อง YouTube ศน.จิ๊บนะครับ ด้านนี้นะครับ ทุกคนก็คอยต้อนรับครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย ตัวห้ามทำเนี่ยถ่ายตัวนี้ ครับทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันครับ ครับ โอเค ครับครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับ อ่านี่สุดยอดมากเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเค อันนี้คือพิธีนะครับต่างๆที่จะทำพิธีกันนะครับวันนี้ กับบริเวณตัวนี้คือประกอบพิธีเทพเจ้านะครับ เก้าพระองค์นั่นเองนะครับเจ้าพ่อกวนอูเจ้าพ่อทับทิมหรือสุวรรณนะครับทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่าน
อ่ะสักนิดหนึ่ง
ยินดีครับด้วยการตรุษจีนที่จะถึงมาขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยจีนนะ
ครับ
ได้มาร่วมพิธี
ครับ
ไหว้ พระ นะครับจำนวนเก้าองค์ครับที่อยู่ในที่นี้นะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ขอโชคลาภทางซ้ายมือนะฮะแล้วก็ขวามือคือปีตู่นะครับขอให้ทุกท่าน
โอเค ครับครับ
มีความสุขร่ำรวยร่ำรวย
ครับขอโชคขอลาภนะครับโอเคครับท่านโอเคครับขอโชคขอลาภด้านนี้นะครับ สำหรับบริเวณด้านนี้ครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับมา มังกร พันโอ่งพ่นน้ำนะครับ สวยงามมากๆครับ ครับบริเวณด้านนี้เมื่อสู่ประตูทางเข้าก็จะมีจุดคัดกรองนั่นเองนะครับ คัดกรอง ตำรวจ ก็จะผ่านจุดคัดกรองนะครับฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ นะครับ
ผมก็ไม่ยอมมาถ่ายผมด้วย
ได้ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับลุงตู่สู้สู้
ลุงตู่สู้สู้
ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้
ตู่สู้สู้ ตู่สู้สู้อยู่ยาว
เออ <laughs> ขอบคุณมากครับ จบแล้ว